สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ The Traveler Roam ฮักถาวรฟาร์มนะครับ วันนี้เปิดมาด้วยไอ้ พืชใบเขียวๆนะครับ ที่จริงแล้วมันคือ มันญี่ปุ่นนะครับ มันหวานญี่ปุ่น เบนิฮารุกะนะครับ วันนี้จะพามา ตัด ยอดเบนิฮารุกะ ยอดพันธุ์นะครับ เพื่อเอาไปปลูกในแปลง ดินภูเขาไฟของเรานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะ สอนวิธีการตัดนะครับ ว่าต้องตัดยังไงต้องเลือกกิ่งยังไงนะครับ ไม่มีคน มาช่วยตัดนะครับ คุณอากับหลานสาวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าวิธีการตัดตัดยังไงนะครับ ครับวิธีการตัด ให้เหลือยอดนะครับ เหลือยอดเขาบอกเหลือยอด4ใบ 1 2 3 4นะครับ แล้วก็ นับลงมา4ข้อนะครับ ตอนนี้มันเกิดรากให้ดูแล้ว ก็ตัดง่ายนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ตัดนะครับ ได้ละ1ยอดนะครับ เวลาเราไปปลูก เราก็ ต้องทิ้งไว้สัก1คืนให้มันซบก่อนนะครับ ให้ใบมัน เหี่ยวก่อน เวลาลงปลูกก็เด็ด กิ่งพวกนี้ออกตามข้อนี้ มันก็จะได้1 2 3 4 4ข้อเนี่ยก็คือมันจะเกิดรากแล้วก็เกิดหัวตามข้อนี้นะครับ เวลาเราปลูกนะครับ เวลาปลูกเราก็ยกร่องขึ้นสูงหน่อย ยกร่องขึ้นสูงไม่มีน้ำขังนะครับ ก็ปลูกนอนอย่างนี้เลย ปลูกนอน แล้วก็กลบ ก็เหลือยอดไว้ให้โผล่พ้นดินนะครับ เหลือยอดไว้ให้โผล่พ้นดิน กลบส่วนที่เป็นข้อเนี่ย เป็นตามันเนี่ย ดินกลบนะครับ กิ่งต่อไปก็มาต่อตรงนี้เลยนะครับ กิ่งต่อไปก็ต่อยอดตรงนี้เลย ยอดต่อยอดต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ได้แล้ว1ข้อ ถ้าขายตามท้องตลาดก็กิ่งนี้คือ1บาทนะครับ1บาท ขายตามท้องตลาด แต่วันนี้ เสียแฝดนะครับ เจ้าของไร่นะครับ ให้เรามา ขยายยอดพันธุ์ให้นะครับ เอาไปทดลองปลูกดูนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปทดลองปลูกได้ผลยังไงก็จะ อีก110 วัน 120 วันนะครับ ถึงจะ มีลูกออกพร้อมเก็บนะครับ ส่วนถ้าเราจะขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็ เราลงดินไปนะหลังจากมันติดเนี่ยลงดินไปนับไปอีก40 วันถึง60 วันนะครับ เราก็สามารถขยาย ยอดเนี้ยจากแปลงของเราได้นะครับ แล้วก็ นับต่อไปอีกจนถึง110 วันถึง120 วันเนี่ยก็เก็บผลผลิตได้นะครับ ครับเดี๋ยวเริ่ม เก็บยอดกันเลยนะครับ เริ่มเลย
นับอันที่เป็นหัก เลย
ซี่คอ เห็นที่เป็นหักแล้วก็เอาออกมาละซี่อันครับตัด
หายไปหักเที่ยงเอาเลยนะ
ดูที่มันเป็นอาเจียนสี่อันนะครับ หัก ตัดไปแล้วก็ เด็ดใบไปนะครับ ตรงที่เป็นข้อ ที่จะลงดิน เด็ดไว้รอเลย เพื่อความ สะดวกนะครับ เราไม่ต้องไปนั่งเด็ดทีหลังอีกนะครับ
ปลามันแม่มาตัดเอายอดมัน
ได้เกือบครึ่งกระสอบแล้วนะครับ
ดีหลายอยู่อันบ่เปิดเรียนง่ายดอกเฮา
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้สิเป็นร่มแล้ว โอ้แดดร้อนมากนะครับ เวลาตอนนี้ก็น่าจะใกล้ๆเที่ยง ผิดพลาดไปหน่อยครับ ออกมาสาย อ้วน อ้วน หันมาดู ยิงเดี๋ยว เต็มแล้วครับ
ต้องรอยมองที่เขาอันนี้ไว้นะ
เกือบจะได้2 กระสอบ
ที่ตาคือคนนั้น
ก็ ไม่รู้กี่ยอดนะครับไม่ได้นับ ใบดกมากครับ แต่นี้เขาเรียกว่ามันบ้าใบนะครับ อาจจะไม่ค่อยลงหัวเท่าไหร่ มันน่าจะได้สารอาหารดีเกินไปนะครับ ใบก็เลยงาม มันจะทำให้หัวมันเล็กนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆไล่ไปครับไล่เก็บไปนู่น ถึงนู่นนะครับข้างหลังนู่นมี หลายแปลงนะครับ แต่มัน ฝนตกหลายวันก็หญ้าขึ้นไวมากนะครับ กำจัดหญ้าไม่ทันนะครับหญ้าก็คลุม สำหรับต้นพันธุ์นี้ยอดพันธุ์นี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก เสียแฟดนะครับ พ่อค้า พืชผักรายใหญ่นะครับ ลองให้ไปปลูกดูนะครับแล้วก็เอาไปทดลอง เจ้าตัวไม่มาครับเจ้าตัวเสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่วัดนะครับก็จะ บอกให้มาตัดเอาเลย อยากได้อะไรก็ตัดเอาเลยนะครับ เพราะว่าจะตัดสายยางสาย PE ไปด้วยอยู่ ได้2กระสอบครับพักครึ่งก่อน แดดร้อน แดดร้อนมาก ครึ่งพักครึ่ง เวลา 5 โมงเย็นครับ มารอบ2รอบแรก แดดร้อนครับ ไม่ไหว รอบนี้มี ทีมงานมาเพิ่ม นะครับ เอาอีก2กระสอบก็ เพียงพอนะครับ โอ้โห ทีมงาน จัดแจงที่ ฐานทัพเรียบร้อย บรรยากาศเย็นๆครับ ตัดมันต่อ ครับตอนบ่ายนะครับ งานเดินเร็วมาก ได้มือโปรมาจาก เคยทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับมาช่วยตัด นี่ได้ไป2กระสอบอย่างไวเลยฮะ แล้วก็ ว่าจะเอาอีกนะครับไม่มีกระสอบใส่ละ เดี๋ยวจะใส่ เอาเสื่อห่อเอานะครับ เดี๋ยวมาดูการตัดชัดๆนะครับ เราดูการนับข้อ ตรงนี้เป็น ยอด นับตั้งแต่ยอดนี้มานะครับ ยอด4ใบ4ยอดนะครับ ใบอ่อน แล้วก็1 2 3 4นะครับ ตัดใต้ข้อที่4นะ ก็ได้1ยอดนะครับ เวลาจะปลูกนะครับ เดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งครับ เวลาจะปลูกก็ รูดใบนะครับ รูดใบ ที่อยู่ตามข้อออกนะครับ เหลือไว้แต่ใบยอด4ใบนะครับ ที่สำคัญรูด รากนี้ออกด้วยนะครับ รากขาวๆเนี่ยไม่ใช่ เขาเรียกว่ารากพยุงนะครับ รากพยุงทำให้ ยอดมัน เชิดขึ้นนะครับ ให้ยอดมันตั้งตัวได้นะครับ ให้รูดรากตัวนี้ออกนะครับ ก่อนที่จะปลูก มันไม่ใช่รากหัวนะครับ เดี๋ยวมันจะแทงรากหัวออกมา ทีหลังนะครับ อันนี้เป็น ความรู้นะครับ เคล็ดลับจากเจ้าของไร่นะครับ คุณแฝดนะครับ เจ้าของไร่ สอนวิธีการตัดแล้วก็ วิธีการปลูกให้พร้อมนะครับ ใครสนใจยอดพันธุ์นะครับ ก็ติดต่อ มาที่คุณแฝดได้นะครับอำเภอละหันทรายนะครับ ติดต่อคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับ นี่ เนี่ยมือโปรนะครับ เคยทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับ อะไรที่เป็น สินค้าเกี่ยวกับญี่ปุ่นนี่จะรู้จักดี ตรงนั้นไม่ใช่
ขาวอันนี้ไม่ใช่
เบนี่นะครับ
รู้แล้วค่ะ รู้แล้วค่ะ
ครับ ครับเนี่ยครับมือโปรนะครับเคยทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับ ญี่ปุ่นนี่เขา ชำนาญนะครับ วันนี้ ทำงานที่ญี่ปุ่นนี่ทำงานในฟาร์ม มันนี่แหละครับ
เปล่าค่ะทำโรงงานน้ำหอมค่ะ
โอ้ย บ่คือดอก
<laughs> เอาเห็นเสียงยังไง
ครับวันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ประมาณ 4-5 กระสอบนะครับ 4-5 กระสอบ อยู่ราวๆประมาณ 2,000 กว่ายอดนะครับ ประมาณ 2,000 กว่ายอดก็ เดี๋ยวไปลองใส่แปลงเราดูนะครับ ว่าจะพอไหมถ้าพอก็มาเอาอีกนะครับ เพราะว่า คุณแฝดเจ้าของไร่ เปิดไร่ให้เราตลอดนะครับ ใจดีมากนะครับ เปิดไร่ให้เรามาเก็บ ได้ตลอด มีหลายพันนะครับในนี้มีหลายพันของมันหวานญี่ปุ่น แต่ว่าเราเลือกเอาเบนิฮารุกะนะครับเบนิฮารุกะ เอาไป พัฒนานะครับ เดี๋ยว ปลูกเลี้ยงอย่าง ปานีตตั้งใจนะครับ พยายามทำให้ มีคุณภาพที่ดีที่สุด แล้วก็กะว่า เมื่อผลผลิตออกมาก็จะ บ่มนะครับทำการบ่มเหมือนต้นตำรับเขานะครับ ดินที่ใช้ปลูกก็ เป็นดินเขตบ้านถาวรนะครับ อยู่ใจกลาง ระหว่าง3ภูเขาไฟเขานมลุง เขาอังคารแล้วก็เขาหลุบนะครับ บ้านถาวรก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ระหว่าง ภูเขาไฟ3ภูเขาไฟนี้เพราะฉะนั้นดินที่ปลูกนะครับ ก็จะมีแร่ธาตุของ แร่ธาตุจาก ภูเขาไฟอยู่นะครับ ก็ จำลองนะครับให้มันใกล้เคียงกับ ต้นตำรับที่ญี่ปุ่นนะครับ เพื่อให้มันของเราเนี่ย คุณภาพใกล้เคียงกับต้นตำรับเขานะครับ ลองดูนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ วันนี้ก็ตอนบ่ายก็ได้ประมาณ3กระสอบก็ ไวครับไวเพราะว่ามี ผู้มีความเชี่ยวชาญนะครับมาช่วยนะครับมีความเชี่ยวชาญมาช่วยเมื่อเช้า มา 2-3 คนก็ มือใหม่นะครับ ตอนบ่ายก็ได้เร็วนะครับ ครับเดี๋ยวถ้า ลงปลูกที่แปลงแล้วยังไงนะครับ ถ้ามันติดแล้วอะไรยังไงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูความคืบหน้าของ มันหวานญี่ปุ่น ผ่าสายพันธุ์ เบนิฮารุกะนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ใช้เวลา 110 ถึง 120 วันนะครับ เก็บผลผลิตนะ เราจะดูว่าดินเราเนี่ย ทำ ผลผลิต ได้ขนาดไหนนะครับ หัวมันจะ ใหญ่นะครับ สมบูรณ์เท่ากับของ ต้นตำรับ ที่ญี่ปุ่นเขาไหมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าก็จะมาถ่ายให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็จากกันไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับฮักถาวรฟาร์มฟาร์ม เกษตรอินทรีย์นะครับปลอดสารพิษนะครับ ทางช่อง YouTube The Traveler Roam นะครับ สวัสดีครับ